สวัสดีค่ะ ถึงที่พักแล้วค่ะ นี่ คืนนี้เฮานอนนี่ค่ะ ว้าว เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ เจสัน ยายมูนยาฮ
Konnichiwa.
ูยายยาฮู <laughs> นอนนี่ค่ะ คืนนี้ ว้าว เบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศรอบๆ นี่ค่ะ ว้าว <laughs> เล่นหิมะนำกันบ่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศรอบๆนี่ <laughs>
Regarde une pièce. Regarde. Oh, memory.
มาค่ะมา มาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศหิมะตกค่ะ หิมะหลายๆเลย หม้องอั่นเขาเจ้ามาเล่นสกีค่ะ นี่ค่ะหม้องพักคืนนี้นอนนี่นะคะ